สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจ เพจบวกติดตามเพจกันนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ แล้วก็หน้าเว็บไซต์จะให้เราลงชื่อผู้ใช้งานนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีให้มาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วหน้าสมัครจะให้เรากรอกข้อมูลผู้ใช้งาน สี่ ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ก่อนสมัครด้วยนะคะ แต่เรามีชื่อผู้ใช้งานอยู่แล้ว เดี๋ยวเราขอเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเว็บไซต์กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจเพจบวกติดตามเพจกันนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรามาที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือก Facebook เพิ่มถูกใจแฟนเพจกันนะคะ บริการนะคะเราสามารถเลือก ได้เลยนะคะว่าเราต้องการบริการแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเลือกเป็นบริการอันแรกกันนะคะ อย่าก็แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายก่อนสั่งซื้อทุกครั้งตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ ให้เราไปเอาลิงก์หน้าเพจของเรามาใส่ ได้เลยนะคะ วิธีการนะคะให้เราไปที่หน้าเพจของเรานะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ด้านบนตรงนี้อยู่นะคะ ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปใส่ในช่องลิงก์ได้เลยค่ะ จำนวนนะคะคือจำนวนที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ขั้นต่ำ สามร้อย สูงสุดถึง สามสิบ ล้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะปั๊มเป็น สามร้อย กันนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทเองนะคะ คือถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะทำการกดสั่งซื้อกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็รอยอด ขึ้นได้เลยนะคะ ระหว่างรอยอดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูอื่นในเว็บไซต์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ให้ทุกคนรอสักครู่นะคะ การเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะบอกวิธีการเติมเงินให้อยู่นะคะ บริการทั้งหมดนะคะ จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกเลยนะคะ จะมี Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะคะ จะมีครบเลยนะคะ หรือเราสามารถดูรายละเอียดของบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่มีเพื่อนนะคะ มาที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ จะเป็นการแนะนำเพื่อนช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆ เพียงคุณแชร์เว็บไซต์ของเรานะคะ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนนะคะ แล้วเราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่พบปัญหายอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้ามาที่ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ จะเป็นการติดต่อแอดมินทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราพบ แล้วก็ส่งตัวให้แอดมินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้า Facebook ของเรากันนะคะ ว่ายอดที่เราสั่งซื้อไปขึ้นแล้วหรือยังนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นจนครบนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ